นะครับแล้วก็ขอความร่วมมือครับผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับได้ยืนขึ้นครับ
ก็
ในส่วนของช่างภาพครับสื่อมวลชนครับเดี๋ยวเรียนเชิญบนเวทีได้เลยครับ
แล้วก็ ท่านกินข้าวมันไก่ที่เบตงดีๆ
สามารถขยับโต๊ะถอยหลังได้นิดหน่อยครับ
ไลฟ์สดเหรอคะ สวัสดีค่ะนี่ไลฟ์สดของช่องไหนอะเนี่ย
Stevens VTG
โอ้ชีวิต
อาจารย์มาดีครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะก็วันนี้ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่เนาะได้มามอบนโยบายโดยท่าน อนุทินชาญวีรกุลซึ่งท่านเป็นรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วก็คณะของ กรมการปกครองแล้วก็ของกระทรวงมหาดไทย มีท่านปลัดกระทรวงด้วยแล้วก็มีทีมงานแล้วก็ในพื้นที่เองก็มีทั้งท่านรองท่านเลขาสบตทั้งผู้แทนของแม่ทัพภาคสี่ร่วมกันลงมารับฟังนโยบายแล้วก็แนวทางทิศทางในการดูแลแต่ที่สำคัญที่สุดเป็นการลงมาให้สร้างขวัญและกำลังใจให้กับหน่วยปกครองในการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะในช่วงของเดือนรอมฎอนเนี่ยก็จะมีในอำเภอทั้ง37อำเภอก็จะมีกำนัน ผู้ใหญ่บ้านบางส่วนกำนันบางส่วนแต่ในขณะเดียวกันเราก็ถ่ายทอดผ่านช่องดอป้าด้วยก็เป็นโอกาสที่ดีมากเลยวันนี้ที่เราได้รับความกรุณาจากท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านกับในอีกตำแหน่งหนึ่งของท่านท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งท่านมีหน้าที่ในการดูแลกำกับแล้วก็ได้ลงมาให้นโยบายด้วยตัวเองกับ ทีมงานฝ่ายปกครองของเราทั้งหมดวันนี้ก็น้องคิดว่าวันนี้เป็นหนึ่งสิ่งที่เราเกิดขึ้นที่เราหวังก็คือว่าเรื่องของขวัญกำลังใจของฝ่ายปกครองในการจะไปที่ร่วมการดูแลในพื้นที่ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแล้วก็ในขณะเดียวกันทุกคนก็ได้มาสร้างความสัมพันธ์รู้จักกันเลยเพราะเราไม่ได้มาแค่ปัตตานีอย่างเดียวเรามาทั้ง3จังหวัดกับ4อำเภอเนาะ4อำเภอของสงขลาที่มีนาทวีจะนะเทพาสะบ้าย้อยแล้วก็เรามีทั้งหมดฝ่ายปกครองเราทั้งหมดภายใต้3จังหวัดชายแดนภาคใต้วันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทั้งหมดเลยนะคะไลฟ์สด ก็คิดว่าว่างๆถ้าพี่น้องประชาชน FC ทั้งหลายก็เชิญชวนนะคะมาปัตตานีมีเราพร้อมที่จะดูแล ทุกท่านเลยที่เดินทางเข้ามาปัตตานีวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เป็นโอกาสของพี่น้องชาวปัตตานีนะในการที่จะได้มาพบปะกับผู้บริหารเพื่อที่จะได้
พี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักครับ นะครับเชิญ พี่น้องประชาชน ได้มาชมพูดอยู่นะครับ
เตรียมนำนโยบายไปสู่การปฏิบัติในพื้นที่ในหมู่บ้านในชุมชนต่อไป
ครับ มีในส่วนของของ ต่างๆนะครับให้
ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยที่ได้ติดตามแล้วก็
เราได้อุดหนุน เราได้ซื้อซื้อของ
ท้ายที่สุดแล้วผู้ว่าก็อยากเชิญชวนนะคะพี่น้องประชาชน
คนที่บ้านนะครับ หรือว่า
เชิญมาเที่ยวปัตตานีนะคะปัตตานีสีสันค่ะเชิญชวนทุกท่านเลยวันนี้เราเจอกัน
คนที่ทำงานก็ได้นะครับ ขออนุญาตครับวันนี้รองนายก
ช่วงเทศกาลรอมฎอนที่ปัตตานี
ในฐานะนะครับ
ค่ำค่ำกลางคืนนี่เราจะใส่ไปมากเลยอยากเชิญชวน